สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีสุคนสุคน
อิหยังเฮ้ย
พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่า
จะถ่ายยังเลย จะถ่ายยังเลย
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
สวัสดีพี่น้อง เห็นโทรศัพท์
โทรศัพท์ไผอันนี้
ออกโทรศัพท์ใหม่
ป๊าดพี่น้องแค่เบิ่งขวดก็ฮู้ว่าโทรศัพท์ไผ
คนมันรวยคนนะจ๊ะ ไป
โทรศัพท์เจ๊จอย
กูจะมันอยู่ใจซะ
จากพี่น้องเอ้ย ฝากแต่โทรศัพท์มา เพิ่นให้เฮ็ดหยังให้
โหลดคลิป
ให้โหลดคลิป
เนี่ยเจ้าโหลดคลิปให้ไม่ได้บอกก่อน
อ้าว เจ้าคือโหลดซะ
ก็จำมาซื่อ
คือว่า เขยหล่าโหลดประมาณเป็นชั่วโมงแล้วคือนานแล้วแท้ โอ้ย
ๆถ้าโทรศัพท์อยู่ห้อง
โทรศัพท์จนฮอด
แล้วหูบอ เปลี่ยนกับผู้ชาย
เปลี่ยนกับไผน่ะ
แบบมู
โทรศัพท์รุ่นเดียวกันบ่
เออ
เออแล้วเปลี่ยนเคสกัน
เออ
เออแลกไลน์
มันไม่ธรรมดา
เป็นที่ระลึกบ่ เปลี่ยนกับเบาโม เพราะว่า ทีมงานของลุงนี่โทรศัพท์รุ่นนี้น่าสิเยอะขนาดเลย
แม่น
แทบทุกคน
ใส่ต่างแต่น้องสบาผู้เดียว
เขยหล่าก็บ่คือ แต่น่ะ ว่าง่ายซะผู้เฮ็ดช่องใหม่นะพี่น้อง สิประมาณรุ่นนี้หลายๆ
รุ่นน้องเลยของอีจอยเงิน 13,000
ทางเจ้าจอย
อันมัน 5G อันนั้นมัน 4G
ทางเจ้าจอยนี่คันเดียวนี้สิประมาณ 15,000
เงินหาอยู่กับสอง
ขึ้นเฉยเนาะ แต่อันนั้นเป็น2อันนั้นเป็น
ขึ้นมัน
4G แต่ของเจ๊จอยนี่ 5G แต่ว่า ต่างแต่ G อยู่นั่นแหละต่างแต่ 5G กับ 4G แต่อิหยังมันก็คือกันหมด ต่างแต่ความชัดพี่น้องแต่เจ้าของบ่อยู่เนาะ เจ้าของไปไสเนาะ
หุ่นเจ้าของมัน
เฮ็ดหยังอยู่บ่ บ่แม่นเด้อในเรือนน่ะบ่แม่น
แม่นี่น่ะเห็นแต่หัว
เออนั่งบ่
เป็น
ว่าต้นกว่า
เชียร์นะ มันอยู่หูมัน
จ่อยนะ
รูปตอนไปไส
มันเห็ดพวกมันนะมันหนาคายเอาอะไรไป
เออ
เปลี่ยน เนาะ
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่นะเฮ้ย
ว่าแนวใดแนวใดอันเงินน่ะ <laughs> พี่น้อง เอาสิบ่เอาออกเด้อ
เอ้ย เอ้ยจอยมันคือผู้ถ่ายคลิปได้
เออ
เกือบคอหักพี่น้องเอ้ย อุ้ยเอาไว้โลดเฮาก็สิบ่เอาออก
สำหรับน้อง
มันเป็นยังไงจากโทรศัพท์นะ
ยะ
โทรศัพท์มันเป็นอะไร
จักมันสิเป็นอะไรแล้วบ่ฮู้กันใกล้แต่คอบ่หัก ได้แล้วเงินเดือนน่ะ
ไปเบิ่งมื้ออื่นจ้า
ว่าสิไปเบิ่นมื้ออื่น
เบิ่น
แม่น ถ้าจะไปตอนนี้มันทางเปื้อนนะ
หอยมื้ออื่นก็เปื้อนเข้าแล้วกันฝนตก
แม่น เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะพี่น้องได้เงินมาก็สิไปซื้อหมูกระทะนะ
ชื่อ
ถึงก็ถามมาเห็นยังไง
เฮ้ย
มาสลามพอทีมงานจ้า
เฮ้ย
พังป่าบ่
กูขอลองท้อหมูกระทะ
ผ่านซะบ่ เอาน้ำเก๊กฮวย
อ้าวก็ถามบ่ทุกคนแต่ว่าก็
เออ
เขาสิพร้อมบ่
โอ้ย คุณนู่นนู่น
กินอยู่ตลอดนะป้า
ไอ้มันปวด
อ้าวพี่น้อง
กินอยู่
ก็สิจัดให้เพิ่นเดี๋ยวพี่น้องครับจัดให้เพิ่น
ต่อรองกันอยู่พี่น้องเอ้ยต่อรองกันอยู่ สิ
ลังหนึ่งเนาะ
ต่อรองกับท้าจอยพี่น้องอันนี้นะ
เออ ป้าเพิ่นว่าสิจัดให้ลังหนึง
แม่น
อยากก็จะได้มาจากมุกกระทะอยากยังก็
สงกรานต์ก็กินดี
อยากยัง
เพิ่นอยากกินกาเสือเพิ่นเนาะ
กินยังก็ได้
ก็เลยบ่แม่นหมูกระทะ
โอ้ก็ลูกละลูกละอีแม่แม่ ก็จะมาโดดใจแต่เก่าคือบ่โดดใจ
จัดไปพี่น้อง
แต่ว่า เงินนั้นมันเข้าบัญชีแล้วจ้ะ
อืม
เอาเฮ้ยตัวบอกกับเองว่าไหนๆฉันนะเฮ้ยว่าหาปัจจุบันเดียว
แม่นบ่
เอาเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อกี้ได้พลกึกเท่านั้นแล้ว
เออ
พี่ว่าได้สิเฮ้ย มันสิแต่มันจ่ายมันสิบอกโทรศัพท์
เอา
เบิ่งเป็นบ่บัดนี้
หัวหน้าว่า
ก็ได้
จะเบิ่งเป็นอยู่
เงินข่าวแล้วเงินอะไรว่าตัวมันชี้ฮะเราหัดประเบิงคือก่อน
ให้ก็ไปบุ
เงินน่ะเข้าแล้วแต่ว่าให้ไปเบิ่งซะก่อน
เออ
เออมันจ่ายแล้ว
อ๋อไปเบิ่งแล้วไปเอาเลยบ่นี่
ถ้ามันได้ก็เอาเลยพี่น้อง
เออถ้ามาได้นะเอาเลย
แม่น
เออถ้าได้นะเอาเลย
เพิ่นประเบิงคือก่อน
บ่ปะไว้ให้มันค้างบัญชีอีกเลย
งูที่พี่น้อง แม่น
โอ้ย ต้องปะไว้จัก500
โอ้ยก็สิทำมาบ่ได้เนาะ
เฮ้ยไปเอาเงินไหนเองไปนำเนี่ยได้
อ๋อพี่น้องกินแล้วก็จะไปพี่น้อง
<laughs> พอสิได้หิ้วอันถุงนำบ่ป้า
โอ้ย
มันจังม่วนเนาะหลายคน
คนมีเงินเนาะ
ไฟก็อยากไป
ปากช่อง มันทำแบบ มีช่อง
จะมันสิเหลือแต่ปาด
แต่ว่าเงินน่ะเข้าแล้วเนาะ
เขา เออ
เงินน่ะเข้าแล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้ได้เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ไปเบิ่นยังอยู่ในบัญชีอยู่
แม่น
แต่ว่าสาวจ่อยว่าเข้าแล้วเงินน่ะเข้าบัญชีแล้วคันเข้าบัญชีก็ถือว่า
เลยสังเกตเนาะ
ได้
ได้เพราะว่าไปเอาก็
เพิ่นเนาะ
แม่น
มื้ออื่น มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องวันหยุดแล้ว
มันหยุด
เพิ่นก็บ่ได้ไปเอา
แม่น
มื้ออื่นบ่สิไปเอา
เป็นมื้ออื่นพี่น้อง
มื้ออื่นไผไปเอา
อย่าแตกดังสิ
มันก็สิน้องสาวหั้นแหละ
น้องสาวบ่
อ้าวเขาซื้อน้องสาว
ตกลงเป็นชื่อของน้องสาวบ่
แม่น
โอ้เองสิได้นอนอันห่างท้องแล้วมื้ออื่นนี่นะเฮ้ย
อืม
ง่วงบ่ไปเรียกเลยเนาะ
ง่วงโอ้ยจะบ่ได้จักต่ออีกอยู่ชนะมื้ออื่นนี่นะ
โอ้ย
ค่าแต่ม่วน
ถ้าตั้งแต่ถ่ากินแล้วมื้ออื่นนี่นะเบิดมื้อ
เจ๊ก็สิเสียบแบตแม่นจ้ะ แบตตู้เนี่ย
ได้กินจ้า บ่มัว
ไปเปิดมื้อใดบัญชีนะไปเปิดมื้อใด
บ้าตลาดแล้ว ฮะ
ไปเปิดมื้อใดบัญชีนะ
อะ
มื้ออื่นเด้บ่คือกินปลาเผา
กินปลาพามื้ออื่น
เออมื้อนะ ไปกับน้องนะน้องนะไปเปิดนะ
เออนำไปเปิดแล้ว
อ๋อ มื้อกินปลาเผาก็ผ่านมาประมาณ3มื้อเนาะ
เออ
แสดงว่าเข้าแล้วเนาะ
มึงอย่าลืมได้เฮ้ย
บ่ลืมเลยเฮ้ย
อันขั้นว่าอันน้ำเก๊กฮวยอันนั่งหนึ่งกะน้ำหวานกะ
เออ ฮักก็มักใกล้ๆพี่น้อง
น้ำหวานกะ6 ขวดได้เฮ้ย
ผสมบ่ปะ
สไปได้เฮ้ยสไปอย่างเดียว
ก็บ่ให้ชมก็ได้นะเออเฮามักอันนั้น
บ่เลว
มักชมแล้ว
<laughs> โอ้เจ๊จ้อยว่าคันมักอันใดก็บ่ให้ผสมว่าซั่น
สไปอย่างเดียวเฮ้ย
เออ บ่ให้ชมเลย
บ่
เออ
สไปอย่างเดียว
ว่าของมักนะพี่น้องบ่ให้ชมก็ได้เนาะ
<laughs> คันมักแล้วบ่ให้ผสมเลย
สม องคนคอแข็งนะพี่น้องบ่คนสิมา
บ่ผสมแต่ให้คนละแก้ว
โอ้ยจำนั่นจ้อยเอ้ย
พาพี่น้องมึงไป
โอ้บ่ได้เว้าแล้วก็บ่ได้ชิมเหิงเลยเนาะ
แม่ไม่กระเทิง
บ่ได้กินเหิงเลยจนลืม จักตั้งแต่มื้อใดล่าสุด
สงกรานต์เนาะไปกินสงกรานต์
ตั้งแต่สงกรานต์พู้นบ่จัก
แม่
แม่น
ก็ผ่านมาก็ 4 5 6 เดือนแล้ว แม่นไปกิน ถูกกินก็เซบ่จักคุมื้อ บ่ได้กินเหิงเลย
เฮ้ยมึงอย่าลืมนะวานสไปเด้อเฮ้ย
เออ มาเอาแต่น้ำเคี่ยวอ่ะ
บ่อันนั้นสไปมันมีแต่
สไปร์น้ำขาวน้ำขาว
น้ำสีขาวเด้อหัวขวนดิอยู่ทางใต้นี่นะ
อืม
เอาเป็นแก๊สเลยบ่เอาเป็นลังเลย
ได้ได้ อืม
เป็นแพ็คอันนี้
เป็นแพ็ค6ขวดเลยน้ำอื่นบ่เกี่ยว
อืม
น้ำมันบ่เกี่ยว
อืม ปุ๊บปุ๊บเถอะตูบนะเอาเถอะ
โอ้ยพ้นก็ห้ามเลยโอ้บ่ตู้ก็ตารางกูก็ได้นะเฮ้ยมันจังใกล้ไผ
ปลาครับ
เอาออกเดินสายไฟบ่ถึง
อืม
เจาะเลยเจาะผู้มันต่อจากใดนะ
หายามแรงก่อนแม่อันนั้นก็ได้จัง
เดี๋ยวนี้แหละอืม
โอ้ยเอ็งสิเฮ็ดดอกหมอ เต็งแล้วเขาก่อนหาดนะ
เอามาเสร็จแล้ว
เต็งสิเฮ็ดแบบ โยมบ่ฮักโลด
อืม
โอ้
อ่าครับ
เวลาสงกรานต์ก็ ลงพุ่นบ่
โอ้ยสงกรานต์ก็ลงพุ่นโลดบ่ต้อง
อืม
ตึ
ห่วง
มๆอยู่บ่ต้องใกล้ทางคือหมู่เขา
อืม
บ่ต้องเอาไก่ทาง
อันนี้นะบ่ได้แงนเบิ่ง <laughs> แงนเบิ่งเค้ก จึ้งอยู่ตกลงมาแม่ตกลงมาแม่แล้วจังได๋คิดในใจ
เดี๋ยวนี้
เออเนาะสาวจ่อยเพิ่นก็สิได้เงินเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮ็ดช่องมาประมาณ แต่เราบ่จื้อว่าเพิ่นเฮ็ดจักเฮ็ดเดือนใดเนาะ
เกี่ยวข้าวแม่
บ่เกี่ยวข้าวบ่แม่น
ทำโครงการ
สงกรานต์
หลังสงกรานต์หรือพร้อมสงกรานต์บ่
ขึ้นเฮือนมันวันที่10
เออสงกรานต์
44
เฮือนเรานั้นเราเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
ขึ้นเฮือนน่ะเฮ็ดแล้วบ่ คันเฮ็ดก็สงกรานต์เฮ้ย
ขึ้นเฮือนมันวันที่14 ตอนเราไปหาหน่อไม้มาหาหน่อไม้มามันนอนหอด3คืนแล้วพอเขาไปเฮือนมัน
เราเฮ็ดแล้วช่องตอนน่ะ
แต่ก็ลงคลิปให้มันเลย
เนาะ เฮ็ดตั้งแต่สงกรานต์พี่น้องถือว่าเฮิงเติบได้นี่
สงกรานต์
ข้อยเป็นคนลงคลิปแรกให้มัน
โต ลงผู้หันหาหน่อไม้นะ
อ่า
กูมาบอกมาใหม่ในเฮือนนี่ถ่ายอยู่นาทีเดียว
ช่องก็แบบว่า
บ่ได้ตั้งใจ
คนหาเห็นเอง
ฮักก็บ่ฮู้
น้องเคยเพิ่นคนเห็น จักไผเป็นคนตั้งให้อีก
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮามีช่องเนาะพี่
มีประมาณ
เฮ้ยเมื่อคืนนี่เธอไปใส่
ฮะ
เธอไปใส่
เรือน
น่ะอีจ่อย
ฮะ
เป็นหยัง
ไปใส่นี่ ผู้ใดก็ถามว่าเมื่อคืนนี่ไปใส่
ไปเฮือนเจกับเราไปแห่ ไปไอ้นั้นไป หาไปได้สเจกับเรา
มันบ่แม่นนะเจ๊กับเราบ่เห็นเธอเมื่อคืนนี่นะ
อ้าว ตกลงไปไสนี่
มันไปใช้ไปหน้าเฮาก็นอนในเฮือนนั่นแหละ
บอกมาตามตรง
เอ้า บัดนี้พอนอนอยู่นี่
เธอไปใส่
ไปใส่กระสวนเจดำไปน้ำไปหาผู้นั่น
เออ
เออ
จังได้นำกัน
เออ
ก็เธอได้เองก็ได้นะเฮ้ย
ผู้เดียวกันก็บ่เป็นหยังบ่ป้า
เอา
เออ
โอ้ย
เอาเจ้าก็
เอาคนละคนซะเรื่องเธอจากจริงจัง
เจ้าก็เอาเนาะ มีก็มีเอากันแต่ว่าเจ้าก็ได้ สำคัญ นะพี่น้อง
อีหยังเพิ่นเว้านะอีหยังผู้หญิงกับผู้หญิง
เรา
เอากันพี่น้องมันกระเทยแต่ว่า
โอ้
เจดำประมาณผู้หญิงเด้เจดำมาผู้
แต่ให้หมักผู้ชายพี่น้อง
เจ้าเอ้ยอันน่ะ
อันนั้นก็เธอ
เออ มันต่างกันเนาะ
จะเห็นเป็นท็อปมือ
บ่เมื่อคืนนี่เธอมีทางไปนะเมื่อคืนนี่เขาอ่ะ
ไปนานไปหาผู้ชายพี่น้อง
ไปหาทางใด
น่ะ
ข้างข้างบางข้าง ข้างคล้ายๆคลองพี่น้องใกล้นั่นแหละ
อยู่บ้านพุ
ข้างเฮือนเจ๊ก็
ฟังเด้อป้ามาจะน่าจะเปิดเผยเองนั่นนี่ว่านางไปใส่มาคืน
หาพ่อเจ๊ก็แล้วจ้า
บ่แม่นบ่แม่นเจ๊ก็เล่าว่า บ่เห็นเมียน้อยขึ้นไปเมื่อคืนนี่
เพิ่นมีเหยื่อรายใหม่แล้วซั่น
แม่น
แจ้งนางไปใส่
ไปไสมาไสก็บอกพี่บอกน้องเด้อเฮ้ย
ไปหาผู้บ่าวน้อยหรือว่าใดๆ
สมมุติว่าหากันบ่เห็น3มื้อแล้วมันสิหากันยากเด้
ไปหาแบบ
ห่วย
<laughs> จักไปอยู่ไสอยู่ยา
ตามมือก็จุดธูปเอิ้นแล้ว
มันคันว่าอันมาคันว่าสุนัขยังว่าเนาะเอิ้นใส่หม้อหนึ่ง อันข้าวแต่ยังน้อยเขาว่ามาเสียเอิ้นใส่หม้อหนึ่ง
อันนี้ก็จุด
โอ้ยมันหนามาเป็นเบิ่งอะ
อันนี้ก็จุดธูปแล้วเอิ้นเอา
ย่างมาคงยงยงว่าสิพากันย้านซะ
โอ้ย
จักแม่นตัวจริงหรือตัวปลอม
ตัวจริงเลย
ได้จักนาทีเลย
แม่ระเบิดไป
โอ้ย เบิ่ง
หากันหนึ่ง หากัน หนึ่งนาที
เออยังบ่ทันแล้วยังเป็นแดงอันนั้นอยู่
ซะซะเนาะ
ช้าโทรศัพท์เจ้าเนาะ
ก็เอาเครื่องใหม่นั่นแหละ
เบิ่งเป็นตาเปิงเน็ตอะเลียรอเด้
บ่
เติมมื้อละบาทคือกันกับของข้อยของเจ้าก็ได้ เปิงพอส่ำกันโลดนะ
บ่จะอยู่เฮือนคาเดียวนะ
อยู่เรือนน่ะคราวเดียวบ่อ๋อคือบ่โหลดอยู่เรือนซะ
โอ้โลกคือเก่ามีพัดลมให้
บอกให้น้องเขยหรือน้องสาวนะเขาเจ้าผู้อ่านเป็น
โอ้ย น้องสาวก็ลงบ่เป็น
อ่านหนังสือเป็นน่ะสิลงได้อยู่ดอกแต่หมดมันอ่านหนังสือบ่เป็นมันยังลงเป็น
มันคือเป็นว่ะ
ต้องไปถามสูตรนำมัน
เดี๋ยวจะมุด
คันอยากเป็นน่ะ
ก่อนไปหามันก่อนบ่เห็นมันเห็นได้
เออไปโลดแล้วย่างข้ามห้วยไปโลด
ว่าเป็นไปได้มันไกล
ปะจิไกยังชึงกับเฮือนเจ้าก็ดอหน้ามันน่ะ
โทรเอาพี่น้องโทรหาเอามอดพี่น้อง
ย่างลงไปแล้ว ลัดตรงไปเลยชึ่งกันกระโดะ
มอดมอดโมเมนบอส มอด
มันห้องยากนั่นแหละ
เว้าเบิ่งดูมอด สะจอย
ฮะ
เว้าเบิ่งดูน้องมอด
มอดมอด
น้องมอด มอด
มอด
เออบ่แม่นบอส มันบ่แม่นตัวบอมันตัวมอ มันสิเอิ้นยากหยัง
อาคอมบอสเนาะ
บ่ถ้าลูกเจ้าจังชื่อบอส
แม่
เจ้าก็อยากได้ลูกอยู่ถามมาลี
บ่พะนะบ่เคยอยากได้
อ้าวบ่เฒ่ามาไผสิเลี้ยงอะเอาเว้ากันแบบจริงจังโลด
ก็ ถ้าพับบ่อยากเลิกก็ ถ้าพับบ่อยากเลิกก็เนาะเลิกไปจะอยู่คนเดียว
สมมุติว่าอายุ60 67แล้วบัดนี้ พอแต่คานได้แล้วสิไผสินึ่งข้าวหาหน่อไม้หาหยังให้กิน
ก็ มาปั๊บแรกก็ใช้ลูกหลานและเบิ่งนะพี่น้อง
ลูกหลานมาแต่ไส
ลุงลูกน้องอะ
ให้สิมาไก่นางมานี่
เออ
มาจะพาไปอยากเลิกก็ตายค่าเฮือนกัน
เออ
ตายผู้เดียวในเฮือนน่ะแหละ
เออ
เขากับขั้นผู้ส่งข่าวเขาก็จะเอากิ๊บขาวกับถั่วเกลือมาตั้งไว้ให้แล้วกับตุกน้ำตุกหนึ่ง
พัดไปก็สิหลอกพี่น้อง
ว้ายหลอกเองเลยเฮ้ยทำหน่อยนั่นน่ะ
มายังแต่ดำสิว่า
เอ้ยเองบ่เคยยาก
บ่คิดอยากได้เลยบ่
บ่
ก็แล้วว่าอยากได้หาเอาลูกบุญถอกบุญธรรมมาเลี้ยงบ่อยากได้ อยู่ผู้เดียวสบายใจแล้ว
เออสบาย สบายพี่น้องก็จะเอาลูกหมูมาเลี้ยงเสือมันบ่คูณเนาะจะมาขาดทิ่มเฮากันเนาะเนาะ
อืม
จะเอาเงินมาเอาเงินมาสวยแล้ว
ความนาง อันนี้ก็นางคิดถึง
คิดถึกบ่เอาลูกหมู่มัน
แต่เอาเงินมาให้กูขามึงทิ่มสวยโอ้ยน้อย
ตายซื่อๆเด้เนาะ
ว้ายอาคำมาเลี้ยงมาแทบพักได้เฮือนมันแทบพักได้เงินพร้อมเนาะ แต่ตาถึงจะซื้อ
<laughs>
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบานางว่าวนะ
มันรู้จักอยู่
เพิ่นอย่าว่าจะจ้อยบ่รู้จักหยังเด้อ
อันสิว่านางบ่เต็มร้อยได้พี่น้องนางเกินร้อยนี่นะ
เกินร้อยรู้จักกว่าเฮาอีก
เอ้ย
แค่แต่เราเว้าฟังบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดแต่ว่าโอ้ความคิดเราประเสริฐเด้อ
เอาเงินมาให้กูมันไปซื้อนั่นซื้อนี่เอากับมึงเงินให้นะพี่น้อง
เฮ้ย เอ็งสิลองง่ายๆ
เนี่ย
เอาเองไปเลี้ยงซะเฮ้ย
เพราะว่าเจ้า
อยู่นำกันซะบ่
รู้พี่น้องเอาไปเลี้ยงสั้นจะได้กระทาอะไรพี่น้องเอ้ยจะไปก่อนไปลังเนาะ
<laughs>
จะไปก่อนไปลังเนาะ
อย่าว่า
ครับปุ๊บ
ฮักกับพี่น้อง
ในนั้นเฮ้ยหัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำลังก็มีใด
ฮักกับพี่น้องถ่ายแล้วพี่น้องฮักนั่งหนุ่มได้
เออ แจ็คโตที่เรียกเองเองที่เรียกโตไปอยู่ทำกันแก
คันเรื่องเว้าไปบ้านเก่านี่มันบ่เกี่ยวกับผู้เฒ่าผู้น้อยใด มันแล้วแต่นี่
แต่นี่นับแต่เกิดมาแล้วมาก็ยังตายพี่น้องเนาะ
นั่นแล้วจังหวะน่ะ
แม่น เกิดมาบ่พอเดือนก็ยัง
จังหวะหัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำลังน่ะ
อยู่บ่ได้ก็ได้ เออ
คนเราคนว่าถ้าบ่อยากตายบ่ยะบอกไปที่หาจังเห็นได้ว่า ก็ไปบวชไปแท้บวชจังไป เข้าวัดจังว่าเขาว่า
โอ้ย
ตายคือเก่าอะไรวะ
เออไปไสมันก็บ่เหลือดอกคน
ว่าแต่จะพอก็ยังตายพี่น้อง
เออไปเขาว่าเราบ่ตายติเฮ้ย
แม่นนี่เขาว่า
ไปนะจะนะเฮ้ยไปเขานะจะนะเฮ้ย
อ๋อ <laughs>
นี่ เขาอยู่วัดน้ำโมง
<laughs> มีทั้งแม่ชีแม่ขาวบ่
อ้าวบ่เห็นบ่เออ
เอาเฮือนแม่ขาวก็มีหมอนี่โตโตก็อยู่เฮือนยายคู่เองก็อยู่เฮือนแม่ขาว
<laughs>
พี่น้อง
หรือสิอยู่แม่ขาวนำกันก็ได้
เออหรือจะอยู่แม่ขาวนั่นกันก็ได้อยู่คนละห้อง
แต่ ตอนนี้พ่อก็หลายปีหลายชาติก็ต้องตายพี่น้องแค่อยู่
โอ้ ผู้เว้าอยู่แว่ๆนี่ก็จะว่ามื้ออื่นตายก็บ่จะ
เออ ว่าไปเด้อพี่น้อง
อย่าเว้าแนวนั้น
ไม่อยากตายแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าเว้าแนวนั้น
อย่าอยู่บ้านเมืองหมู่เลยเนาะ
ตอนนั้นจักสิเว้าหยังกับสาวจ่อยลืมจ้ะเออเนาะลูกบ่ทำบ่ต้องเอาดอกเนาะคันมีเงินก็
บ่
หาซื้อกินโลดเนาะ
ชื่อกินใส่ท้องใส่ปากใส่ท้อง
เออ
กูบอกให้เอากูไปเลี้ยงเฮ
พี่น้อง
ซื้อ้
ย
ได้เงินหลายก็ซื้อรถขี่โลดเนาะ
แม่น
เออ
แต่เช้าเจนดำกับแต่พัชเลี้ยงไผ่เนาะ
เลี้ยงกันเลยไผไปก่อนก็
ที่กันได้อย่างเฮ้ย
ผู้อยู่นำหลังก็
เฮ้ยพังเองสิเว้าเอาเองไปเลี้ยงนะยามมื้อเช้าเองหนึ่งขาตัวกินตัวก็หากิน
อุก เออ
ตัวหามาก็เต็งเป็นผู้เฮ็ดกิน
ไปเด้อพี่น้อง
เออ
หนึ่งข้าว
คันเว้ากับสาวจ่อยเป็นผู้หาเนาะ
เอาก็ต้องบ่ทันได้เฒ่าเนาะ
ป้าเป็นคนเฮ็ด
อือ
หนึ่งข้าวจักหนึ่งให้กิน
เออ
เออ
ไปหากินกับเจ้าหากินผักนะ
เอาหากินก็โตแล้วเฮ้ย
อ้าว หากินกันมาหาให้กินนะพี่น้องแต่เงินหักสิหายอยู่เนาะให้พอได้ใช้อะไรเนาะ
แล้วโตใช้เองเดือนละปานใดเฮ้ย
บ่
เอามาแพงเด้อเดือนละ500 500
เออเดือนละหา พี่น้องเอ้ยเดือนละ500นะ
อ้าวเนาะ
สบู่ยาสีฟัน
อืม
ครีมทาหน้า
เออ
เซ็ตเงิน500นะ
โอ้ยเนาะพี่น้อง
คันครีมทาหน้าแฮงแพง
ครีมทาหน้าแห้งแพง
เอาก็จำแพง
สบู่ยังว่าซื้อก้อนละ10บาทก็ได้
อือ
กูจำมันแพงกับบ่เอาแพงเนาะพี่น้องกูจำมันแพง
บ่แพงมันพอบ่ดีแหล้ว
คันมันบ่แพงมันก็บ่ดี
อ่ะก
เออ
แต่ว่า
็สมมุติเนาะเฮามีเงินเนาะก็สำเฮาถ้าสำเฮาใช้เนาะ
ตัวอย่าเว้าในนั้นเฮ้ย
พอสิใช่ยัง จะมาบ่
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะม่วนกรุ๊บเลยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
ไปพี่น้อง ไปแล้วนะไป